ขอบคุณครับได้ครับ ตรงไหนจ๊ะแม่จาก เอฟ ซี ปทุมขอบคุณมากครับนะ ขอเพลงเจ้าชายของชีวิต ถึงไม่ใช่เจ้าหญิงในนิยายก็อยากจะเจอ เจ้าชายในชีวิต จริง ขอรักแม่ไม้ยังไม่ได้เลยเหรอ รักเธอทุกพศก็มาด้วยรักแม่ไม้ก็มา อ่ะพศ จะเปลี่ยนหมุนเวียนสักกี่สิบครั้งใจฉันก็ยังก็ยังก็ยังรักเธอ ขอบคุณครับ แล้วก็รักแม่ไม้อยากรักแม่ไม้อยากปลอบใจคนดี กี่เดือนกี่ปีดูสวยโสพี่ไม่สางจะดูเอวองค์อนงงามจริงงามพร้อมซะยิ่งทุกอย่างริมฝีปากบางบางน่ารักเสียจังแม่มา ขอบคุณครับจับมือได้เลยจ้ะ วันนี้มาเมืองกรุง อ่าเมืองทอง ใจกลางเมือง อ่าได้ครับมา โอเคครับผม ขอบคุณครับแม่ระวังระวังนะจ๊ะค่อยๆขึ้นจ้ะ เธอคืนใจได้ครับขอบคุณครับแม่ จับมือได้จ้ะแม่จ๋า โอเคครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณครับแม่เธอคือดวงใจนะ โลกมีความหมาย จากวันที่ใจเราใกล้ชิดกัน เธอคนสำคัญ ที่ความฝันส่งกาเชิญ ให้มาร่วมหวัง และเป็นทิศทางก้าวเดิน ขอบคุณนะความบังเอิญ ที่แนะนำเธอสู่ใจ โอเค โอเคครับแม่ พี่พอแล้ว เมื่อเธอพอไม่ใช่ผิดเพลง พอแล้วพอพอรู้เธอรอ อยู่ตรงนี้ แม่โอ้โหหัวเราะไม่ไม่ไม่สงสารหนูเลยอะ หัวเราะแบบกะข่มหนูเลยอะ ขอบคุณอะไรครับ จูบมัดจำ ต่างวิงวอนอ้อนรักพอพรำรักแสนหวานช่ำพี่จูบมัดจำตลอดทั้งคืนครับผม ขอบคุณครับมาเพลงนี้เป็นเพลงวัยรุ่นสักนิดหนึ่งครับปลาร้าทำไมไม่ไป อยู่อเมริกา คุณหญิงดอลลาร์กลับมาทำไมเมืองไทย จ้าจ้าจ้า ไปกินหมูแฮมไข่ดาวนมปังอันใหญ่ ไอ้หนุ่มจีไอมันคอยเอาใจเอาใจโอ้ ครับผม ครับคนไหนเรียกครับ จับมือแบบบลูทูธครับแม่ได้ครับได้ครับ ของดีชวนชิมขอบคุณมากครับ อ่านี่เป็นปลาต้องโก ขอบคุณครับได้ครับขอบคุณครับ น่าจะไม่ถึงผมแล้วครับน่าจะหลังเวทีก็น่าจะหมดแล้วแหละ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ คนไหนเรียกจ๊ะ ยังไงครับแม่ มา รักเก่าข้างกองฟาง ครับผม ขอบ ใจเย็นนะครับคุณแม่ครับ ค่าข้าวต้มมัดขอบคุณครับ ขอบคุณครับ บอกรักฝากใจ พี่เอารักมาฝาก เป็นความรักจากชายคนหนึ่งส่งถึงสามวัย ขอ ฝากหัวใจเอาไว้ ในห้องหอหัวใจขอบคุณครับคุณแม่ มันกำไรสวยของเจ้าที่เขาบูชา ขอบคุณครับแม่ถ้าได้ก็ดีครับแม่ รูดแหวนด้วยครับแม่ ขอบคุณครับแม่ ขอบคุณครับ ค่ะครับผมข้างหลังยาวเลยมา เข้าเลยครับคุณแม่ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับไม่ใช่ว่าแหวนไม่เข้าหรอกอยากจับนาน แหวนน่ะมันหลวมอยู่แล้ว เพลงห่วงเหรอจ๊ะ ห่วง ห่วงนะพี่ห่วงรู้หรือเปล่า สวยสวยจริงนะเจ้าไม่ห่วงได้ไง ปากก็แดง แก้มก็ใส จะมองตรงไหน สวยไปทุกสิ่ง ขอบคุณครับ อันนี้อะไรครับแม่ โอเคครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับคุณแม่ครับครับผม ครับผมครับ ได้ครับ โอเคครับ ต่อ ขอบคุณครับ ครับ อ๋อลืมเมื่อกี้คุณแม่ขอล่องเรือหารักนะใช่ฮะ ล่องเรือมาหารัก สักคนรวยหรือจนให้ใจรักแน่ เจ็ดย่านน้ำและร้อยลำแคว สอดสายตาแล หา หญิงรักจริงหนึ่งนาง ขอบคุณครับ อะไรนะครับขอโทษที่คิดถึงไม่เป็นไรครับให้อภัยเสมอ ร้องไงนะแม่อ๋อเหมือนดังความอุ่นไอ ไปเลี้ยงหัวใจไม่พอ จึงเหงาทุกคราวที่รอ จึงท้อจนเพลอรำพึง ขอบคุณครับ อ่า ก่อนจะไปอ๋อ อ่ะคุณแม่ให้ของถ่ายไม่ติดได้ครับ ได้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ อ่าครับผมครับผมครับผม อ่ะ ครับผมขอบคุณครับครับ อ่ะ ได้ครับขอบคุณครับ อ่ะก่อนจะไปเพลงสุดท้ายนะครับนะ โอเคครับอ่ะ โอ้ย เห็นตังค์กันไม่ได้เลย วิ่งกลับมาวิ่งมาเอาตังค์แล้วก็กลับไปด้วย ขอบคุณครับแม่ครับขอบคุณครับแม่ ขอบคุณครับแม่ครับ อ่าโอเคครับ ขอบคุณครับครับ มา
มาก
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้คนไม่ได้แหมคุณนี่ออกนอกหน้านอกตาตลอดเลย
ถ่ายรูปทันไหม ไม่ทันหรออีกทีนึง ทันหรือยัง ยังไม่ทันอีกเหรอคะ
พอแล้วมั้ง
อ๋อเหรอ พอแล้วเหรอ
โอ้
เชิญค่ะ น้องไลอัน
ครับผม
เป็นยังไงบ้าง สองร้อย
โอ้ สองร้อย
สมัย
สองร้อยสมัยปกติ
ครับผมสองร้อยสมัยครับ
สองร้อยสมัย
เคยฟังแต่ในทีวี
จะไปสักห้าร้อยไหมคะ
พอแล้วครับพอมานานแล้วครับ
พอแล้ว
โอ้ยวันนี้ได้ฟังเสียงสดๆร้องเพราะมาก
อืม
ขอบคุณครับ
แล้วก็แฟนคลับวันนี้น่ารักมากๆเลยเยอะมากๆเลยนะฮะ
ขอบคุณแฟนคลับด้วยนะคะวันนี้น่ารักมากเลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวให้น้องไรอันฝากผลงานก่อนนะคะ ช่วงนี้ทำอะไรยังไงบ้าง
ครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับกรมการพัฒนาชุมชนนะครับของกระทรวงมหาดไทยนะครับที่จัดงานนี้ขึ้นนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มางานในวันนี้นะครับผมแล้วก็ผลงานก็จันทร์ถึงศุกร์ครับผมหรือพฤหัสนะแม่
ค่ะ
พฤหัสหรือศุกร์พฤหัสนะเปลี่ยนกันนะชั่วคราว
อ้าวตกลง ตกลงใครทำงานกันแน่เนี่ย
สรุปใครไปออกกันแน่เนี่ย
แอบงงแล้วนะคะ
อ๋อเขาแข่งกีฬาอยู่นะ
ค่ะ
จันทร์ถึงพฤหัสครับช่วงนี้นะฮะก็เป็นไม่หมดไม่หมดหนี้ครับผมหกโมงเย็นนะครับ
นี่นะคะติดตามกันได้ติดตามได้สักครู่หนึ่งสักครู่หนึ่งเดี๋ยววันนี้ค่ะ
เดี๋ยวสักครู่นึงครับคุณแม่ครับ ครับผม ครับผมแล้วก็มีละครครับละครกำลังถ่ายอยู่ของ
ว้าว
อ๋อ
Workpoint ครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับตอนนี้ยังถ่ายไม่เสร็จแล้วก็ยังไม่บอกชื่อด้วยครับ
นี่ไม่ต้องถามนะคะยังไม่บอกชื่อแต่ว่าดิฉันว่าแฟนคลับรู้เร็วกว่าแน่
โอเค รอชมรอชมรอชม นั่นน่ะสิผมก็
นะคะ
แน่นอน
ว่างั้นแหละรู้แล้วมั้งเนี่ยใช่ไหมรู้กันแล้วใช่ไหม
รู้แล้วเหรอ
เอออ่ะน้องไรอันครับวันนี้มาเที่ยวงาน
รู้แล้วเหรอเนี่ย นะคะอ่ะฝากติดตาม
OTOP ครับก็อยากจะให้พูดเชิญชวนนะพ่อแม่พี่น้องมาเที่ยวงาน OTOP กันครับ
ครับผมฝากงาน OTOP โอ้โหเมื่อกี้ได้ซื้อสร้อยซื้ออะไรไปด้วยนะครับมันเป็น
ค่ะ
งานที่ค่อนข้างศิลปะแล้วก็สวยด้วยนะครับฝากแม่ๆนะครับทุกคนที่มางานวันนี้ก็ถ้าเกิดว่าไม่ได้ไปไหนก็เดินทั่วงานกันสักนิดหนึ่งนะครับผมมีของมากมายก่ายกองให้เลือกใช้กันเลือกซื้อกันได้เลยครับ
ค่ะวันนี้ขอบคุณศิลปินของเรานะคะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับไรอันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยว
ขอบคุณคร
ครับผมเดี๋ยวขอ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ับ
อนุญาตขออนุญาตเซลฟี่ครับผมขออนุญาตเซลฟี่
มากๆเลยที่มาสร้างสีสัน
อ่ะได้
นะคะ
สักนิดหนึ่ง
เลยจ้ะ
ขออนุญาตเซลฟี่กับทุกท่านด้านล่างด้วยนะคะ
ได้ครับได้ครับอ่า
เชิญค่ะ
ขอบคุณครับ
อ่ะอยู่กับที่ก่อนนะอยู่กับที่ก่อนอย่าเพิ่งไปไหนนะฮะเดี๋ยวของเดี๋ยวของเดี๋ยวค่อยให้นะเดี๋ยวของเดี๋ยวให้เดี๋ยวค่อยให้อีกทีนึงนะครับ
เอ่อ เรากระเถิบกระเถิบเข้ามาตรงนี้หน่อยได้ไหมคะอ่าอยู่ตรงนี้แล้วกันนะคะ
โอเค
ค่ะ ทีมงานน้องไรอันก็น่ารักมากเลยนะคะขยันขันแข็งมาก
ใช่ อ่ะเชิญที่
ก็บอกได้เลยนะคะ พี่ก็ยินดีนะคะ
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเรากระเถิบออกมานิดนึงเดี๋ยวให้น้องไลอ้อนได้ถ่ายภาพกันก่อนนะฮะ
ค่ะ อ่ะ เอ่อด้านหน้า พี่ๆผู้บริหารนะคะจากกรมการพัฒนาชุมชนวันนี้ให้เกียรติมารับชมมินิคอนเสิร์ตกับเราด้วยนะคะ เราด้วยไหมเราอยากถ่ายด้วยใช่ไหมได้ไหม
เอออยากอยากมีเพลงกับเขาใช่ไหม
ขอด้วยมาพี่เร็วคุณอ้ามเร็วๆเข้าทุกท่านค่ะนั่งลงนะนั่งลงนะ
เออ อ่าอ่าไปไป จะได้ไม่บังด้านหลังนะจะได้ไม่บังด้านหลังนะครับ
ข้างล่างนั่งลงนะ ข้างล่างนั่งลงนะคะ
อ่ามาจ้ะมาจ้ะ ใครกลับไปแล้ววิ่งมาถ่ายรูปก่อนแม่จ๋า
เอ
เออ
อ่ากลับ
อ
เอามา
มาก่อนกลับมาก่อน
อ่าเดี๋ยวให้ให้จัดระบบกันให้ดีๆก่อนอ่ะโอเคได้ไหมคุณ
พร้อมนะพร้อมนะ
อ่าอ่ามา
พร้อมนะ พร้อมไหมข้างหลังยังไม่พร้อม
เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวให้
นั่งลงนะคะนั่งลงนะพี่จ๋าพี่จ๋านั่งลงหน่อยค่ะ
นั่งลงนะนั่งลงนะครับ ด้านแถวหน้าแถวหน้านั่งลงนะครับจะได้ไม่บังแถวหลังนะครับจะได้ไม่บังคนดูที่นั่งอยู่ด้านหลังนะ
เอาละค่ะพร้อมไหมคะ กล้องกลางนะ
ครับ อ่าหนึ่งสองสาม
เฮ้
ขอดังกว่านี้แม่ดังกว่านี้หนึ่งสองสาม
เฮ้
อีกทีจ้าหนึ่งสองสาม เลอเลิศ
นะ
ครับผมขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะขอเสียงปรบมือกับไบัรอันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ขอบคุณน้องไรอันคร บ
ขอบคุณครับแม่สวัสดีทุกท่านครับเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเคเดี๋ยวให้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
น้องไรอันไปพักผ่อนนะครับขอบพระคุณ
พี่สวัสดีครับ
เดี๋ยวดิฉันไปดูแลน้องก่อน
ครับ พอคุณอยู่กับผมนี่แหละแหม น้องไรอันมานี่คุณไม่สนใจผมเลยนะ
อ่ะ
โอ้โห
ค่ะเออใจเย็นกันนะคะทุกคน
ใจเย็นๆนะทุกคนใจเย็นนะ
นะคะใจเย็นนะคะเดี๋ยวจะเอ่อพลัดหกล้มไปได้นะคะ
เออใจเย็นๆนะใจเย็น
ระวังนิดนึง นะคะอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวเราจะมาจับแจก gift voucher กันต่อนะคะสำหรับท่านใดที่ช้อปปิ้งกันในงาน OTOP Midyear สองพันยี่สิบสาม นะคะช็อปครบทุกๆ หนึ่งพัน บาทค่ะ สามารถสะสมคูปองใบเสร็จเพื่อที่ไปแลกเป็นคูปองชิงรางวัล และลุ้นรางวัลกันแบบนี้ได้ทุกวันนะคะ จนถึงวันที่ หนึ่ง ตุลาคมนี้
ใช่แล้วนะครับอ่ะก็ตอนนี้ได้เวลาแล้วนะครับมีใครจะหย่อนคูปองเพิ่มเติมไหมฮะ
มีไหมคะ
ถ้าไม่มีตอนนี้ขอจะขออนุญาตนับเขาดาวปิดกล่องนะครับ